สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานำเสนอครับ ความลับไม่มีในโลก สนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในตน กินกัดเนื้อเหล็กจนกร่อนคล้ำ บาปเกิดแต่ตนคนเป็นบาป บาปย่อมทำโทษซ้ำใส่ผู้บาปเอง โคลงโลกกนิษฐ์ พระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร พระเจ้าลูกยาเธอลำดับที่สิบห้า ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กับเจ้าจอมมารดานิ่ม และทรงเป็นหลานตาของเจ้าพระยาพระคลังหน ทุกบทโคลงสลักลงแผ่นหินอ่อนติดตามผนังศาลาราย ในเขตพุทธาวาสวัดพระเชตุพนหรือวัดโพท่าเตียน ก็ไปหาอ่านกันได้ คงสงสัย จู่ๆผมเอาโคลงโลกนิตบทนี้มาให้อ่านกันด้วยเจตนาใด ไม่มีเจตนาอันใดหรอก พอดีเห็นข่าวโครมครามด้วยอดีตนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งให้สัมภาษณ์นักข่าว พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก ผมฟังบางช่วงบางตอน ที่นายตำรวจท่านนั้นเปิดเผยด้วยตัวท่านเอง โดยนักข่าวไม่ได้ถามในประเด็นนั้น ก็ทำให้นึกถึงโคลงโลกกนิษฐ์ในบทนี้ขึ้นมาเท่านั้นเอง เรื่องที่ท่านเล่า ทำเอาสตันกันไปทั้งประเทศ เศรษฐกิจไทยนะยังไม่วิกฤตหรอก แต่ขบวนการกฎหมายอำนาจในระบบรัฐ รวมถึงความเชื่อมั่นในรัฐบาลนี้ ขณะนี้มันวิกฤตสุกจนงอมใกล้เน่าแล้ว ตอนหนึ่ง อดีตนายตำรวจใหญ่เล่าให้นักข่าวฟังว่า สองนายก นายกปู นายกทักษิณมาขอร้องพี่ ให้ช่วยช่วยถอนหน่อย ก็แหม พี่รู้จักพวกนี้หมดนี่ คนรู้จักกันขนาดนี้ ขอแค่นี้ใช่ไหม ให้ได้ ให้ไม่ได้ ความจริง เราเป็นตำรวจ เรารู้กฎหมายนะ ว่าถอนไม่ได้หรอก มันเป็นคดีอาญาแผ่นดิน เข้าใจไหม ตอนที่ขอมา พี่ก็บอกว่า ถอนไม่ได้ครับ เขาบอกว่าไม่เป็นไร ให้พี่ถอนไปก่อน ทำหนังสือถอนไป เดี๋ยวไปวิ่งปปช.เอง พี่ก็ อ้าว วิ่งเหรอ ก็แล้วแต่แล้วกัน หนึ่ง คุณวิ่งได้ก็โชคดีไป แล้วแต่วิธีการของคุณ ผมไม่เกี่ยวนี้ใช่ไหม อันที่สองก็เอ๊ะ เราก็ไม่ใช่คนอาฆาตใคร ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเราด้วย ก็เห็นเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้ว ทักษิณก็เป็นรุ่นน้องตำรวจ ก็เลยทำตามที่ขอ ขอมาก็ไปถอนให้ คือทักษิณขอร้องให้เขาถอนฟ้องเศรษฐา ตั้งแต่รักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจ โดยนายตำรวจท่านนั้นไปเยี่ยมที่ชั้น สิบสี่ ก็คุยก็ขอกันในประเด็นนี้ ส่วนยิ่งลักษณ์นั้น โทรหาเองโดยตรงจากต่างประเทศ ขอให้ถอนฟ้องนายกเศรษฐาที่นายตำรวจท่านนั้นไปยื่นฟ้องไว้ ก็เท่านี้แหละ เรื่องบางเรื่องก็เหมือนดูหนังบางเรื่อง ไม่ต้องพากย์ ไม่ต้องมีคำบรรยาย แต่ด้วยเนื้อหาทำให้คนดูต้องเข้าใจได้เอง ทักษิณนอนชั้น สิบสี่ รอยัลสวีทแทนนอนคุก แพทย์โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์อ้างว่าป่วยขั้นวิกฤต แต่ในเอกสารทางการของราชทัณฑ์ระบุเหตุผลว่า เนื่องจากนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยังคงมีอาการเจ็บป่วยที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด โดยแพทย์ผู้ทำการรักษาเฉพาะทาง หากเกิดภาวะแทรกซ้อน หรืออาการที่อาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต จะได้ดำเนินการรักษาอย่างทันท่วงที แต่จากการเปิดเผยของนายตำรวจท่านนั้น เป็นสิ่งยืนยันได้ว่า ทักษิณป่วยวิกฤตจริงหรือป่วยทิพย์ นับเป็นพยานประจักษ์ เพราะท่านยืนยันด้วยปากคำท่านเองว่า ขึ้นไปพบทักษิณบนชั้น สิบสี่ ขอร้องเรื่องถอนฟ้องเศรษฐากันโดยตรง เท่ากับตอกย้ำยืนยันลงไปอีกขั้น ที่โจษจันกันทั้งโลกว่า ทักษิณผู้อยู่เบื้องหลังรัฐบาล กันม่านบัญชาการผ่านนายกหุ่นเชิดนั้นจริง และย้ำที่ตอกขาไว้ ทักษิณมีอำนาจเหนือระบบประเทศนั้น จริงในจริง ในเมื่อนายตำรวจท่านนั้นบอกท่านรู้กฎหมาย ว่าที่ท่านฟ้องนายกเศรษฐาต่อปปช.ผิดตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นั้น เป็นคดีอาญาแผ่นดินถอนฟ้องไม่ได้ แต่ทักษิณบอกเขาจะไปวิ่งทางปปช.เอง ให้ท่านทำหนังสือขอถอนฟ้องไปก็แล้วกัน นี่ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ปปช.ที่มีพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจเป็นประธานทันที ท่านไม่ใช่นายก จะอ้างไปกวนราชการตามต่างจังหวัด หรือไปเป็นเซลแมนขายคอนโด ขายแผ่นดินเช่า เก้าสิบเก้า ปีในต่างประเทศ เพื่อเลี่ยงตอบเลี่ยงเผชิญประเด็นถอนฟ้องนี้ไม่ได้แน่ คนทั้งประเทศกำลังรอฟังว่า ตกลงปปช.ให้ถอนฟ้องนายกไปแล้วใช่หรือไม่ ถ้าไม่ คือฟ้องแล้วถอนไม่ได้ แล้วขณะนี้เรื่องนี้ปปช.ดองไว้ในขั้นดำเนินการชั้นไหนแล้ว ถ้าใช่ คือคดีอาญาแผ่นดินคดีนี้ฟ้องแล้วให้ถอนได้ ก็หมายความว่าทักษิณวิ่งปปช.เป็นเรื่องจริงทำได้จริงและปปช.อยู่ใต้อุ้งบาททักษิณจริง พลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจประธานปปช.ท่านต้องออกมาเคลียร์ จะปล่อยให้คลุมเครือต่อไปไม่ได้ เพราะที่จะพินาศย่อยยับไม่ใช่แค่ปปช.แต่มันหมายถึงระบบประเทศทั้งหมด ภายใต้หลักธรรมาภิบาลหกประการจะล้มเหลวทั้งหมด ไทยประเทศจะสูญสิ้นความยอมรับนับถือและความเชื่อถือจากมนุษย์นานาอารยะ เว้นจากพวกสัตว์สปีชีส์เดียวกัน ไทยจะเป็นประเทศอาณารยะประชาธิปไตยในระบอบคอร์รัปชันทักษิณนิยม ธรรมาภิบาลด้วยหลักหกประการ จะรวมสรุปลงในอสัตภิบาลประการเดียวคือทั้งชาติใต้ตีนระบอบทักษิณ เรื่องให้ต่างชาติเช่าที่ดินไทยได้เก้าสิบเก้าปี ซึ่งเท่ากับขายแผ่นดินให้ต่างชาติเข้าครองนั้น ไม่ได้ทำให้คนไทยต้องลุกขึ้นมาตบหน้าเจ้าของความคิดนี้ด้วยความตกใจเพราะคนไทยมั่นใจ มันคิดได้แต่ทำไม่ได้ เพราะในครม.ในรัฐสภาไม่มีใครพรรคไหนยอมให้ทั้งหมดทุกพรรคหรอก แต่การที่องค์กรประเทศสยบยอมอยู่ใต้อานัตโจรถึงขั้นอาญาแผ่นดินใครก็ถอนคดีไม่ได้แต่ทักษิณวิ่งให้ถอนได้ ตรงนี้ต้องตกใจ เพราะเป็นขบวนการอำนาจนอกระบบที่องค์กรในระบบงุบงิบยอมให้มันเอาเงินทุบหัว กว่าจะรู้โวยวายกันถั่วก็สุกงาก็ไหม้ไปหมดแล้ว วันก่อน บิ๊กโจ๊กก็สาวไส้ถึงขั้นล่ารายชื่อให้ถอดถอนปปช.คนกันเองรายหนึ่ง แล้วเนี่ย อดีตนายตำรวจใหญ่หลุดปากเอง ทักษิณวิ่งปปช.วิ่งใครวิ่งสำเร็จไหม คำตอบอยู่ตัวประธานปปช.จะต้องออกมาเคลียร์กับประชาชนด้วยตัวท่านเอง เรื่องนี้ สังคมซีเรียสเพราะเป็นเรื่องยืนยันถึงว่าปปช.เป็นองค์กรปราบปรามป้องกันการทุจริตแห่งชาติเชื่อถือได้ หรือเป็นองค์กรทุจริตแห่งชาติใต้อุ้งตีนอุบาทระบอบทักษิณ ถ้าองค์กรแห่งชาติยังสยบอยู่ใต้อุ้งบาททักษิณ ก็ไม่ต้องคิดต่อแล้วว่ารัฐบาลนี้ด้วยพรรคเขาเป็นแกนนำจะไม่อยู่ใต้บาท หลักการรัฐบาลใต้บาททักษิณที่มีคำว่ากระตุ้นเศรษฐกิจเป็นลมหายใจ กู้ห้าแสนล้านไปแจกก็กระตุ้นเศรษฐกิจ หนี้สินครัวเรือนของแพงทั้งแผ่นดินให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยก็กระตุ้นเศรษฐกิจ เอาแผ่นดินให้เช่า เก้าสิบเก้า ปีสหรัฐคงเช่าหมดทั้งภาคเพื่อตั้งใช้ฐานทัพตั้งฐานยิงจรวดเล็งเป้าไปทางจีนก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ต่างชาติถือครองอสังหาริมทรัพย์ จากที่ให้ซื้อคอนโดได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขยายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ถามว่าเศรษฐกิจใคร เศรษฐกิจชาวบ้านหรือเศรษฐกิจพ่อค้าอสังหาริมทรัพย์ ที่ปลูกบ้านปลูกคอนโดขาย กลุ่มทุนคอนโดก็กลุ่มเดียวกับพวกกลุ่มทุนการเมือง ใช้ข้อมูลภายในกว้านซื้อที่ดินราคาถูก พอตัดถนนโครมก็สร้างบ้านสร้างคอนโดขายกันพลึบ อัพกำไรกว่าเท่าตัว กำไรล้นพากันเงียบ แต่พอล้นขายไม่ออกก็โวยเป็นพิธี แล้วการเมืองก็เข้ามาอุ้มให้ด้วยมาตรการต่างๆอุ้มใครอุ้มคนขายแต่ไม่เคยอุ้มคนซื้อ พ่อค้าคอนโดกับธนาคารมันทุนเกื้อทุน รัฐบาลคอยหนุนให้มันรวยอยู่กลุ่มเดียว ขายไม่ออกก็ลดราคาลงสิผ่อนดาวแล้วถึงตอนโอนเครดิตไม่ผ่านแบงก์มันก็ยึดดาวไปกินฟรี รัฐบาลทำไมไม่หามาตรการช่วยเหลือคนซื้อบ้างล่ะ อายุเกินหกสิบแบงก์ก็ไม่ให้กู้ ไม่รู้ความคิดควายตัวผู้หรือตัวเมีย คนอายุถึงหกสิบปีได้นั่นแสดงว่าต้องมีเครดิตหรือมีเงิน มีช่องทางการเงินมีประสบการณ์เขาถึงซื้อไม่งั้นตายไปแล้ว ให้เขากู้หรือค้ำกู้ได้ จะเชื่อใจทางเครดิตว่าผ่อนได้ตลอดรอดฝั่งได้มากกว่าคนวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ขึ้นไปด้วยซ้ำคนทำเกษตรทำสวนทำไร่ทำนาปลูกพืชผัก นอกจากต้องแบกความเสี่ยงในการลงทุนกับราคาพืชผลทุกปีแล้วเขายังต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย สิบ ปี ยี่สิบ ปี บางทีก็ต้องโค่นทิ้งเพื่อเปลี่ยนพืชปลูกใหม่ชาวเกษตรเสี่ยงตลอดชีวิต แต่พ่อค้าอสังหาริมทรัพย์ปลูกบ้านปลูกคอนโดขายครั้งเดียวก็ตีหัวเข้าบ้าน ไม่ต้องเสี่ยงด้านราคาตลอดไป ทั้งไม่ต้องรดน้ำพรวนดิน แต่ละโครงการเห็นโฆษณาลงทุนเป็นพันเป็นหมื่นล้านแสดงว่าต้องผ่านการวิเคราะห์ตลาดเคาะตัวเลขบนความเสี่ยงเบ็ดเสร็จแล้วจึงลงทุน เมื่อไม่เป็นตามคาดก็ไปตบกะโหลกนักวิเคราะห์ที่เคาะตัวเลขให้ซี ที่รวยละเอาแต่พอขายฝืดรัฐบาลพวกเดียวกันรีบถลาออกมาอุ้ม จำคดีตู้ห่าวได้ไหม หมู่บ้านจัดสรรของใครล่ะ ยกขายเกือบทั้งโครงการให้แก๊งตู้ห่าว กลายเป็นอาณาจักรตู้ห่าว คนอื่นกลายเป็นคนส่วนน้อย ต้องถอยให้กับความเป็นอาณาจักรคนเถื่อน ในใจกลางกรุง บางอาคารและบางโรงแรมหรู ฝรั่งประเภทสายลับตะวันตก เช่ายกชั้น อยู่เป็นสิบยี่สิบปี ทำไมรู้ไหม ชั้นที่มันเช่า ใครก็เข้าไม่ได้ ผ่านไม่ได้ ลิฟต์ก็หยุดไม่ได้ กระทั่งคนทำความสะอาด ก็ต้องคนของมันเท่านั้น อ้างความลับความปลอดภัย อ้างสิทธิ์มันเช่ายกชั้น อยู่เหนือการควบคุมกฎหมายไทย นี่ยังขนาดนี้ ถ้าอนุญาตให้ซื้อคอนโดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงคอนโดในประเทศ อนาคตคืออาณาจักรเทศที่เหนืออำนาจไทย มันจะใช้เป็นสถานที่ประกอบธุรกิจเถื่อน เป็นสถานที่ซ่องสุมทางอาชญากรรม หรือก่อการทางวินาศกรรมที่ไหน มันก็ทำได้ โดยอำนาจไทย ซึ่งถูกกลืนไปแล้วทำอะไรไม่ได้เลย เห็นรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทย ประกาศใช้นโยบายอีกไหนอีกนอ ให้ไทยเป็นฐานเป็นฮับร้อยแปด ถ้าหวังให้ฐานทัพเป็นอีกหนึ่งฮับ ตามแผนกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ ให้ต่างชาติเช่าที่ดินได้ เก้าสิบเก้า ปี ซื้อคอนโดได้ เจ็ดสิบห้า ปี ตรงสเปคเลย คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ